มีอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกแล้วค่ะ ใครมองหารถสวยๆ คุณภาพคัดเกรด A ไว้ใช้งานช่วงนี้อยู่นะ คุณพี่มีอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ทุกวันเลย วันนี้จับเรียงกันมา สาม คันเลยนะคะสำหรับ Toyota Camry มีให้ทุกรุ่นทุก segment เลยคุณพี่ค่ะมองหารถฟรีดาวน์ผ่อนถูกราคาดีคุณภาพคัดเกรด A มาแล้วจัดได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฮบริดพรีเมียมนะตัว สองจุด ห้า จี และตัว สองจุด ศูนย์ จี ไมล์น้อยนะคะ จัดมาให้ตรงนี้แล้ว ไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนรถคัดเกรด A คุณภาพ รอพี่ๆอยู่ที่นี่เพชรยนต์ใครสนใจไปดูรายละเอียดรถเข้าใหม่กันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักด้วยนะคะ วันนี้มิกกี้มีอัปเดตรถเข้าใหม่นะ ที่ยังไม่ได้แม้แต่กระทั่งล้างปัดฝุ่นออก มาฝากให้พี่ๆได้รับชมกันอีกแล้วค่ะ วันนี้จับมารวมกันมาเลย ถึง สาม คันทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว สองจุดศูนย์ สองจุดห้า หรือจะเป็นตัวท็อปสุดอย่าง สองจุดห้า Hybrid Premium และยังมีอีกมากมายรอพี่ๆอยู่ที่นี่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณพี่คะใครที่มองหารุ่นไหนสเปคไหนอยู่จัดมาได้เลยค่ะ สต็อก Camry จุดเช็คอินแห่งใหม่ย่านมีนบุรีคุณพี่ รวมมากกว่า สี่สิบ คันเลยนะคะ สนใจก็เบอร์ด้านล่างโทรมาได้เลย หรือใครมองหาความเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างรายละเอียดตัวรถแต่ละรุ่นย่อยนะ ว่าเป็นยังไงมาดูต่อในคลิปนี้ได้นะคะ มิกกี้พาไปชม อัปเดตรถเข้าใหม่กันว่าสภาพรถตั้งแต่แรกรับเข้าเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก่อนจะส่งถึงมือพี่ๆต้องผ่านกี่ขั้นตอน เราไปดูกันได้เลยค่ะ มาเริ่มจากตัวนี้เลยคุณพี่มากันกับตัวสีดำนะคะ มากันในสี Attitude Black Mica กับ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี ป้ายแดงอยู่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท วันนี้คุณพี่จ๋าได้ไมล์ไม่ข้ามแสนและก็ราคาประหยัดไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตัวนี้ลดไปได้เยอะแต่ยังได้รถสเปคที่การันตีได้ทั้งเรื่องคุณภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโครงสร้างตัวถัง หรือการใช้งานช่วงล่างนะ แล้วก็ภายในนะคุณพี่มีรับตรวจสภาพนะคะ ทุกคันมีใบตรวจโครงสร้างให้เรียบร้อยนะ ลองมาดูรายละเอียดคันนี้กันว่า กับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน กลางๆเนี่ย สภาพจะเป็นยังไงตั้งแต่รถเข้าใหม่รอการปรับสภาพนะคะ ไปเช็คของกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวกันชนด้านหน้าคุณพี่มาสำรวจซ้ายขวากัน มีรอยไปเบียดไหมนะคะ คุณพี่จ๋ากันชนหน้ามีแตกมีหักไหม เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักมาหรือเปล่านะ อันนี้เราเช็คได้จากด้านหน้าเลย ตรงนี้มีการต้องเก็บงานนิดหน่อยในส่วนของกันชนนะคะ มีรอยเฉี่ยวนิดๆในตัวสีแค่นั้น ซึ่งเก็บงานความสวยงามได้นะคุณพี่ ส่วนไฟหน้าถามว่าไฟเดิมไหมนะคะ ไฟเดิมเลยคุณพี่ดูโคมไฟใสๆกริบๆแบบนี้อ่ะแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าไฟเดิม มาดูกันค่ะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวมิกกี้ไปเปิดฝากระโปรงดูให้ เช็คไม่ยากเลยเช็คไม่ยากรถมือสองนะคะ ว่าจุดไหนมันเดิมไม่เดิมเนี่ย เรามาดูกันได้เลขไมล์คันนี้น้อยด้วยคุณพี่ และมีไมล์น้อยกว่านี้ แต่วันนี้มิกกี้จับคันนี้มาให้ชมก่อนเพราะยังไม่ได้เคย ถ่ายรีวิวไปให้ชมนะ มีไมล์น้อยสุดเริ่มต้นที่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ส่วนคันนี้คุณพี่จ๋าเนี่ยเรามาเช็คกันไฟเดิมไหมนะ ดูจากหัวน็อตตัวยึดด้านหน้านะคะ คุณพี่นี่เลย มันยังไม่มีรอยขันรอยไขนะ ตัวเนี่ยไม่มีรอยงัดแงะเลยคานด้านหน้าสภาพสมบูรณ์นะคะ ไฟเดิมกรอบเดิมแน่นอนนะ คุณพี่ดูซ้ายขวา ไม่มีรอยขันรอยไขเลยนะคะ เนี่ยหัวน็อตทั้งคัน คุณพี่บอกเลยว่ารถเกรด เอ ต้องไม่มีรอยนะ คมๆกลมๆแบบนี้เม็ดอาร์คนะคะ ต้องอยู่ครบรอบคันนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบ้าโช้คซ้ายขวาหรือตัวฝากระโปรงเนี่ย ฝุ่นยังจับอยู่รถยังไม่ได้ล้างนะคะ แต่ดูได้เลยเช็คได้เลย ฝากระโปรงเดิมแน่นอนเนาะตามซอกตามหลืบไม่มีรอยสีพ่นนะคะ ไม่มีการเคาะสีกับสีมาใหม่ รถสีเดิมโรงงานตามสำเนาเล่มเลยค่ะ ฝากระโปรงเม็ดอาร์คอยู่ครบนี่เลย แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์เดี๋ยวทำความสะอาดให้กริบกว่านี้แน่นอน ส่วนตัวห้องเครื่องเนี่ย อันนี้นะคะจุด marking คิว ซี แต้มสียังมีให้เห็นครบนะ น้ำมันเครื่องของเหลวเรามีการเปลี่ยนถ่ายให้นะคะคุณพี่วันส่งมอบอันนี้เนี่ยถึงรอบต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว รถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวรับประกันรถใหม่จากทางศูนย์เนี่ยก็ไม่มีอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็คือเราเปลี่ยนไปให้เปลี่ยนอีกทีอีกรอบนึง หลังจากนู่นเลยคุณพี่ maintenance นะคะ ไปอีกรอบยาวๆเลยใช้งานได้รถพร้อมใช้ เราเตรียมพร้อมให้นะคะ ก่อนกลับบ้านช่วงสงกรานต์คุณพี่จัดได้เลยค่ะ คุณพี่ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น กับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี เลขไมล์ของเขานะคะ คุณพี่จ๋าอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กิโลเท่านั้น รถปี สองพันสิบเก้า นะคุณพี่ไมล์ เก้าหมื่น เฉลี่ยต่อปีวิ่งไปไม่เยอะเลยนะคะ แล้วดูสภาพเบาะด้านใน เงากริบเลย รอยย่นมีต่ำการใช้งานเล็กน้อย สปาเบาะให้ได้นะคะ กริบกริบตึงๆกว่านี้แน่นอน เบาะคู่หน้าก็เป็นไฟฟ้าปรับได้ถึง แปด ทิศทางกันเลยทีเดียว พร้อมมีตัวถุงลมด้านหลังตรงนี้เนาะ สครับเพจแทบจะไม่มีริ้วรอยเลย ตัวกาบตรงนี้มันเป็นปกติอยู่แล้วที่ขึ้นลงนะคะ อันนี้เราเก็บงานให้ได้ ตัวผ้ายางรองพื้นมีให้ถึงสองชั้นเลยนะคะ แป้นเกียร์ไม่มีสึกหรอนะ นี่เลยไม่ลึกไม่จม สภาพรถก็คือสมเหตุสมผลเลยคุณพี่ ไม่ใช่รถใช้งานหนักแน่นอน ดูแป้นเกียร์หนึ่งนะคะ ดูพวงมาลัยว่าโทรมไหมนะ แล้วก็ดูด้านข้างว่ามันมีรอยยับรอยเยินหรือเปล่านะคะ อันนี้รถแบบว่า ก็โอเคเลยนะ ในสภาพรถที่ยังไม่ได้ล้าง ไม่โทรมเลย โครงสร้างเดิมนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ นอกจากจะพาพี่ๆเช็คอย่างนี้แล้ว อย่างที่มิที่แจ้งไปรถทุกคันของเรา มีการตรวจสภาพนะคะ มากกว่า สองร้อย รายการเลย รถสตาร์ททีเดียวอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เนาะคุณพี่ นี่มีระบบ อาร์ ซี ที เอ แล้วเรียบร้อย ระบบ อาร์ ซี ที เอ คืออะไร เอาไว้นะคะ ใช้ขณะเตือนเตือนขณะถอยหลังเนาะ เผื่อมีวัตถุเคลื่อนที่ตัดผ่านขณะเราเข้าเกียร์ R ถอยรถนะคุณพี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ในรถยุคใหม่เนี่ยมีเกือบครบละ นอกจากตัว Blind Spot Monitor ที่เขามีอยู่แล้วนะคุณพี่ แล้วดูสภาพด้านใน คอนโซลโดยรวมนะคะ คุณพี่จ๋าไม่มีตรงไหนที่เป็นจุดตำหนิเลย แอร์แยกปรับ Dual Zone ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวเนี่ย ไฟ Ambient Light ติดรอบคันเลยนะคุณพี่ เอกสารชุดคู่มือมีให้ครบนะคะ สมุดคู่มือการใช้งาน หรือการดูแลเนี่ยตั้งแต่ก่อนเข้ามาเพชรยนต์ มีให้ครบเลยนะว่าดูแลกันมายังไง ประวัติศูนย์เช็คได้เลยคุณพี่ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีแอร์แบ็กรอบคัน เจ็ดใบ ฟิล์มเนี่ยได้ฟิล์มลามิน่ารอบคัน จุดที่ต้องเก็บงานเพิ่มนี่เลยเรื่องความสวยงามนะคะ เราก็ซีเรียสพยายามจะเก็บงานให้มันกริปให้ได้ทุกจุดเนาะเพื่อพี่ๆใช้งานต่อจะได้แบบว่าอ่าสบายใจอุ่นใจนะคะเนี่ยเครื่องยนต์ทำงานทีเดียวติดเลย แล้วก็พวกพื้นฐานทั่วไปเนาะเรื่องออปชันที่เขามีอยู่ในทุกรุ่นอยู่แล้วเนี่ยมีเรียบร้อยนะ ปุ่ม central lock กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า Memory Seat นะคะ มีให้ครบเลย โครงสร้างรับประกันมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ รายการนะคุณพี่ จัดได้เลยค่ะ คันนี้อยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะคุณพี่ อุปกรณ์ครบชุดสมุดคู่มือไม่มีหายเล่มไม่เต็มไม่ชำรุด ไม่ขาดต่อภาษีนะคะ ดูสภาพเบาะ วันรับรถกิฟกว่านี้แน่นอน ไมล์น้อยสีดำ ใครหาสเปคนี้อยู่จัดป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะคุณพี่ หนึ่งขอไข่สอเสือ หกศูนย์ห้าหนึ่ง นะคะ เซ็นเซอร์ก็มีให้รอบคันกล้องถอยมี แล้วก็มีตัว Cruise Control ไว้ให้ใช้งานเนาะ อุปกรณ์ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีครบไหมนี่ มีเป็นตัวนี้ให้ด้วยนะคะ เอาไว้เขาเรียกจัมแบตเนาะ อันนี้ก็คือเจ้าของเดิมมีให้อยู่แล้วเนี่ย ยางอะไหล่ชุดเครื่องมือแม่แรงนะคะ ได้ครบเลย แล้วตัวปี สองพันสิบเก้า นะ เขามีเป็นตัวยางแบบ full size เลยนะคะ ยางอะไหล่เนี่ยเขาใช้เป็น full size เลย <coughs> ขออภัย เริ่มพูดไม่ชัด จะไปกันค่อยๆแล้วกัน เหมือนกับคันนี้เลยคุณพี่ ตัวนี้นะคะก็เป็นปี สองพันสิบเก้า เขาก็ได้ แม็ก full size เหมือนกันนะ ตัวนี้นะคะ แม็กขอบ สิบหก สิบเจ็ด นิ้ว อันนี้ แม็กขอบ สิบแปด เฉพาะตัวท็อปสุดของเบนซิน นี่คือรุ่น สองจุดห้า จี ก็หล่อเอาเรื่องเลยนะคุณพี่ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เขาเป็นรุ่นที่พี่ๆสาวก Camry เนี่ยค่อนข้างจะให้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะ ในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์และออปชันของเขานะคะ คันนี้คุณพี่จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนกันราคาดีด้วยนะ แล้วก็ตัว สองจุดห้า จี ท็อปสุดเบนซินเขาได้เป็นท่อคู่มาเลยนะ ท่อไอเสียคู่ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันให้เหมือนเดิม เครื่องยนต์ สองจุดห้า กับ สองจุดศูนย์ ต่างกันยังไง ต่างกันที่แรงม้าแน่ๆอยู่แล้ว ตัวแรงม้านะคะ สองจุดศูนย์ จะใช้งานได้อยู่ที่ ห ร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า ส่วนตัว สองจุดห้า จี เขามากันถึง สองร้อยเก้า แรงม้าเลยนะคุณพี่ อันนี้เบนซินล้วนดูแลง่ายนะคะ ถ้าใครมองหาในเรื่องของการดูแลเครื่องยนต์สันดาปใช้งานไปได้ยาวๆนะ ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันสำหรับ Camry ทั้งตัวไฮบริดและเบนซินล้วนนะคะ อยู่ที่ออปชันตัวนั้นน่ะก็จะไม่มีหลังคาสลูปเนาะ สองจุดศูนย์ ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ในรุ่นท็อปสุดก็แม็กขอบ สิบแปด นิ้ว หลังคาสลูปนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีอะไรแตกต่างไปบ้าง ไปดูกันไปดูกัน นะคะ รับประกันโครงสร้างให้ทุกคันเลยนะ คุณพี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำประวัติศูนย์เช็คได้นะคะ นี่เลยเบาะด้านในเป็นวัสดุหนังพรีเมียม สีดำเหมือนกันจริงๆอ่ะเบาะมันไม่ต่างกันมากเลย ตัวนี้ได้เป็น Smooth Leather นะคะ เบาะหนังที่ให้สัมผัสนุ่มนวลนะ แล้วก็นั่งกันเหมือนโซฟาเลย ปุ่ม Push Start มีให้พวงมาลัย Multi Function มีแล้วเพิ่มมาในตัว สองจุดห้า นั่นก็คือเกียร์ Paddle Shift นะคะ คุณพี่ที่มีเพิ่มเข้ามาแล้วก็โหมดการขับขี่ที่ปรับกันได้ถึง สาม โหมดเลยนะ เบรกมือไฟฟ้าก็มีให้ครบละ ส่วนเกียร์เนี่ย สองจุดศูนย์ จะเป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ ส่วนคันนี้ สองจุดห้า ได้เป็นเกียร์ออโต้ แปด สปีดไปเลยนั่นเอง ใครที่ชอบขับสนุกนะ ก็จัดคันนี้ได้เลยค่ะคุณพี่ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน คันนู้นได้อยู่ที่ประมาณ สิบสาม นะคะ ถึง สิบห้า สิบหก โลลิตรนะ แต่ว่า สองจุดห้า เขาได้เปรียบในเรื่องการวิ่งระยะไกลค่ะ สองจุดห้า เนี่ยเขาทำได้สูงสุดถ้าวิ่งระยะไกลอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลลิตรเลยคุณพี่ อันนี้สภาพรถเข้าใหม่นะ ใครสนใจอยากได้รถกิ๊บๆนะมิกกี้มี before after ให้ เดี๋ยวพาไปชมคันที่มันเป็นคันที่ปรับสภาพแล้วให้ดูด้วยนะคะคุณพี่ อันนี้ก็มีเก็บสีเล็กน้อยนะ แต่ สองจุดห้า จี เนี่ยค่อนข้างจะไปไวค่ะคุณพี่ค่อนข้างจะไปไว ราคาต่างกันไม่เยอะ คันนี้อยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาทนะ ส่วนคันนั้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สองคันนี้ก็ต่างกันแค่หลักร้อยเท่านั้น เรทผ่อนนะ เรทผ่อนต่างกันแค่หลักร้อยนะคะ ถ้าสนใจเช็คได้เลย รายละเอียดตัวรถนอกจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวมิกกี้มีบริการหลังการขาย ดูแลกันอย่างยาวนานนะคะ ถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยคุณพี่สนใจก็เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะมิกกี้เพชรยนต์เรื่องรถยนต์มือสองโดยเฉพาะ Camry Accord ติดต่อมิกกี้ได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอน และก็คันนี้เมื่อกี้นะคะคุณพี่จ๋ายังไม่ได้พาชมออปชันเนาะมาตบท้ายกันด้วยตัวท็อปสุดเลย สองจุดห้า Hybrid Premium กับสีตัวถังพิเศษนะคะ อันนี้มากันในสี Graphite Metallic สีเขาออกสีแบบบรอนซ์น้ำตาลนั่นเองคุณพี่ ซึ่งสีตัวถังนี้มีแค่สามรุ่นอ่าสามสีตัวถังนะคะ ที่ได้เบาะด้านในสีเบจและสี Graphite Metallic เนี่ยเขาค่อนข้างจะออกแบบได้ลงตัวมากๆเลย connect กันกับเบาะสีเบจแถบสีน้ำตาลด้านใน เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์รอบนอกกัน แล้วค่อยไปเช็คด้านในต่อนะคะ ที่จะเพิ่มเข้ามาจากตัว สองจุดศูนย์ สองจุ ห้า ตัวนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้าหรือระบบไฮบริดนั่นเอง มีทั้งเรดาร์ cruise control นะคะแบบ All Speed นะคุณพี่ แล้วก็เตือนกันชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกนะคะ ไฟหน้าก็ได้เป็นแบบ Auto High Beam และ แอล อี ดี นะคะ แบบ Full แอล อี ดี เต็มระบบแล้วเรียบร้อย ตัวนี้คุณพี่ได้ไปเนี่ย มีสลูปให้เหมือนตัว สองจุดห้า แต่ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสอง กิโลลิตรเลยนะคะ ตัวยางได้ยาง Bridgestone ไปทั้ง สี่ เส้นเลยคุณพี่ แล้วก็กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าได้อย่างตัวรุ่นเริ่มต้นแล้วเนาะ แล้วก็มี blind spot ให้เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ เบาะด้านในคันนี้คุณพี่จะเห็นเลยว่ามันดู smooth นะคะสะอาดตา มันเพิ่งเข้ามาสปาแล้วคลิปกว่านี้พวกคราบฝังลึกเราจัดการได้หมดเลย เรามีผู้เชี่ยวชาญดูแลให้นะคะ เลขตัวถังอะไรอย่างเงี้ยสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะ หัวน็อตไม่มีขยับ เช่นเดียวกันเลยเป็นรถประจำตำแหน่งผู้บริหารนะคะ รถปลดประจำการมาคุณพี่ ประวัติศูนย์แน่นอนอยู่แล้วเช็คได้โดยตรงเลยนะ ที่มันเพิ่มเข้ามาสำหรับตัวท็อปสุดนะคะ เบาะหน้าเขาจะเป็นเบาะลมเย็น สามารถปรับได้นะ ถ้าเป็นสเปคนอกเขาจะเป็นเบาะร้อนเบาะเย็นเนาะ เมืองไทยไม่จำเป็นสำหรับเบาะร้อนก็เลยมีแค่เบาะเย็น โหมดการขับขี่ก็มีให้เหมือนกันเหมือนตัว สองจุดห้า Wireless Charge มีให้นะคะ แล้วก็เพิ่มเข้ามาเป็นลำโพง เจ บี แอล เก้า ตำแหน่งรอบคันเลย พร้อมกับแอร์เนี่ยจากเป็น Dual Zone เขาจะแยกปรับเป็น สาม โซน พร้อมระบบกรองแอร์ nanoe แล้วเรียบร้อยเนาะ แอร์แบ็กรอบคันหลังคาสลูปมี และก็นี่เลยที่มันมีเพิ่มเข้ามาสำหรับตัว สองจุดห้า Hybrid Premium นะคะ ด้านท้ายเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่เลย แล้วก็มีตัวแดชบอร์ดนะคะแบบดิจิตอลให้ได้ใช้งานกัน ปรับแอร์ ปรับฟังก์ชันการขับขี่นะคะ หรืออะไรแบบนี้เยอะแยะมาก แล้วก็มีที่วางแก้วแบบ soft close อย่างนี้ให้ด้วยนะคุณพี่ อันนี้ก็คือตัวท็อปสุดนะคะ ได้ออปชันนี้ไปแล้วหัวรองหมอนเนี่ยจากจะเป็นแบบนี้ปกตินะเขาก็จะเพิ่มมาเป็นหัวรองหมอนที่มันกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็โอบรับได้ดีขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือได้ไปในตัวรุ่น สองจุดห้า Hybrid Premium นะ กับราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ป้ายทะเบียนนี้ แปดกไก่ลจุฬาสี่สามศูนย์เก้า ชอบแบบไหนไม่ว่าจะประหยัดน้ำมัน หรือเป็นเบนซินล้วนสันดาปแบบที่ออปชั่นครบนะคะ หรือจะเป็นในราคาดี เครื่องยนต์ดีดูแลง่ายเหมือน สองจุดศูนย์ จี มิกกี้มีตอบโจทย์ให้พี่ๆ ตรงนี้มากกว่า สี่สิบ คันเลย สนใจติดต่อนะคะ มิกกี้ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น รถรับประกันคุณภาพทุกคันนะคะ มิกกี้รับประกันโครงสร้างมีใบเซอร์ออกให้นะว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำสนใจคันไหนติดต่อมิกกี้ได้เลยค่ะ เรามีให้เกือบทุกรุ่นย่อยเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำ สีบรอนซ์นะคะ หรือว่าเป็นสีพิเศษอย่างสี graphite metallic แล้วก็มีสี Burning Black ด้วยนะคุณพี่ รวมไปถึง Accord นะคะ ก็มีให้ทั้งตัวเทคแล้วก็ตัวรองและเบนซินล้วนเนาะ อย่าง Camry เมื่อกี้มิกกี้บอกไปว่า รถถ้าปรับสภาพเข้ามาจะเป็นยังไง ตัวนี้นะคะเป็นสีพิเศษเหมือนกันสี burning black นะคุณพี่ อ่ะ อันนี้เป็นตัวสีปกติขออภัยนะคะ ฟิล์มมันมืดไปหน่อยเนี่ย เบาะมันจะตึงขึ้นเยอะเลยนะคะ เราดึงตึงขึ้นให้แบบนี้กลิปกลิปเลยนะพี่ๆ คันนี้ก็คือเป็นรถพร้อมใช้แล้วเรียบร้อยเผื่อใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้เลย มีทั้ง สองจุดห้า Hybrid Hybrid Premium และเยอะอีกมากมายเลยเนาะ สต็อกรถมือสองคุณภาพที่นี่คุณพี่จัดได้เลยนะคะ ครั้งหน้าไม่คิดจะพาพี่ๆมาชมกันกับคันไหนอีกกดติดตามไว้ได้เลยนะ หรือสนใจสอบถามรายละเอียดโดยตรงหลังจบจบคลิปนี้แล้ว โทรหามิกกี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ ได้ทั้งโทรและ add ไลน์เนาะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ วันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถมือสองคุณภาพ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ